สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อมื้อนี้กะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหน้ามนคนมักกิน Channel นะคะมื้อนี้พาเข้าครัวจ้าได้เมนูอ่อมซี่โครงหมูนะคะ เมนูอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวกะมาเบิ่ง วิธีการเฮ็ดได้เลยจ้า อันนี้กะซี่โครงซี่โครงหมูนะคะล้างแล้วเรียบร้อยเด้อค่ะเด้อล้างด้วยเกลือนะคะแล้วก็ สิใช้เป็นเครื่องเครื่องสมุนไพรนะคะก็สิมีพริก หอมแดง กระเทียม แล้วก็ ตะไคร้นะคะเนี่ยค่ะโขลกหยาบเด้อจ้ะเด้อโขลกหยาบ อันนี้สาวน้ำมนต์กะเปิดแก๊สแล้วเรียบร้อยนะคะ กะสิปรุงไปเลยเด้อค่ะเด้อ กะสิใส่เอ่อ น้ำปลาร้าเด้อจ้ะใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยก็สิแซ่บน้อย แล้วก็สิใส่ผงปรุงรสจ้า ผงนัวเอ้ยผงปรุงรสนี่จ้ะ ใส่ลงไปเลย รับชมกันไปยาวๆเนาะค่ะ อันนี้ก็สิผงเป็นผงนัวเด้อจ้ะใส่หลายก็สิแซ่บหลายอีก เมนูอีสานบ้านเฮานะคะเนาะบ่มีอิหยังตายตัวนะคะ มักไผมักมันแซ่บไผแซ่บมันนี่ค่ะเดี๋ยวเฮาก็สิอ่าคั่วหรือรวนภาษาอีสานก็สิเอิ้นว่ารวนเนาะค่ะเนาะรวนหมูให้มันสุกซะก่อนนะคะก็จั่งสิใส่อ่า ผักมีสี่ใบลงไปเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะเราก็รวนหมูกันไปเรื่อยๆนะคะ ให้หมูสุก ยังบ่ต้องเติมน้ำเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวรอให้หมูสุกจักหน่อยซะก่อนเนาะค่ะเนาะ จั่งค่อยเติมน้ำลงไป อันนี้ก็สิได้กลิ่นเครื่องอ่าสมุนไพรนะคะได้เครื่องได้กลิ่นอ่า ตะไคร้ หอมแดง หอมน้ำปลาร้าแรงเนาะค่ะ อันนี้อ่อมเราก็สิใส่บักเขือนำเนาะค่ะเนาะเทคนิคการที่บ่ให้อ่าบักเขือเราแหล่เนาะค่ะก็คือผ่าครึ่ง แล้วก็อันนี้ก็สิเป็นน้ำเกลือเนาะค่ะเป็นเกลือธรรมดาเรานี่ล่ะค่ะแช่น้ำไว้เนาะค่ะเนาะเพื่อที่จะบ่ให้บักเขือมันเขียวมันแหล่มันดำเนาะค่ะเวลาเรา อ่าแกงมันก็จั่งสิบ่อั่นมันก็จั่งสิเป็นตาน่ากินนะค่ะ นี่ล่ะค่ะหมูเราก็ รวนเริ่มสิได้ที่แล้วนะคะสาวน้ำมนต์ก็สิใส่บักเขือลงไปเด้อค่ะเด้อ บักเขือที่เราแช่น้ำเกลือไว้นะคะ เทคนิคบ่ให้บักเขือแหล่นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ส่วนผสมก็บ่มีอิหยังมากมายนะคะ เครื่องปรุงก็บ่มีอิหยังมากมายเลยค่ะ อาหารอีสานบ้านเราก็มีแต่ขาดบ่ได้ก็คือน้ำปลาร้า <laughs> เนี่ยค่ะ ใส่บักเขือลงไปแล้วค่ะ เดี๋ยวสิเติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ เติมพอเอ่อ น้ำท่วมกระดูกหมู ท่วมซี่โครงหมูนะคะ นี่นะคะ เราก็บ่ต้องคนนะจ๊ะเด้อ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดนะคะ พอน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราก็จั่งสิมาซิม ก็จั่งสิใส่ผักใส่หยังลงไปเนาะค่ะ นี่นะคะ แกงอ่อมของเรานะคะ หม้อก็ได้เดือดแล้วเรียบร้อย นี่จ้ะ เดี๋ยวสิใส่ผักลงไปเลยเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดมักกระดูก เอ่อ หมูเปื่อยแหน่ก็ต้มโดนๆจักหน่อยเนาะค่ะ แต่ว่าสาวหน้ามนเอาไว้ถ้าแทะเนาะค่ะ เดี๋ยวสิใส่ผักลงไปเลยเด้อค่ะเด้อ ก็สิมี เอ่อ ผัก ผักอีตู่ ใบแมงลักเนาะค่ะ แล้วก็ผักชีลาว <laughs> อุ๊ย จำบ่ได้ ต้นหอมผักชีเนาะค่ะ แล้วก็ใบผักชีฝรั่งเห็นไหม ผักหอมเปรย์ เออ ผักหอมเปรย์ <laughs> ใบมะกรูดเนาะค่ะ นี่ค่ะ ใส่ต้นหอมลงไปนำเด้อค่ะเด้อ คนบัดนี้ ผู้ใดมักผักเปื่อยกะต้มไปโดนๆจักหน่อยเนาะค่ะ อ่อมไปโดนๆจักหน่อย นี่บ่มีหยังหลายเด้อนี่ อาหารอีสานบ้านเราเนาะค่ะ สูตรไผสูตรมันเด้อค่ะเด้อ <laughs> แต่ว่าสูตรสาวหน้ามนเฮ็ดแบบนี้ล่ะค่ะ ผู้ลางคนเพิ่นก็ใส่ผักชีลาวหลายเนาะค่ะ นี่ แล้วเด้นี่ ผู้ลางคนเพิ่นก็ อั่น มักผักชีเปื่อยๆเนาะค่ะ ผักชีลาวเปื่อยๆเนาะค่ะ แต่ว่า เอ้อ เอาไว้ส่ำนี้ เดี๋ยวซิมก่อนบาดนี้ ซิมเด้อบาดทีนี้ ป๊าดเป๊ะแฮง บอกเลยว่าเป๊ะแฮง สูตรนี้ผู้ใดสิไปเฮ็ดก็ได้เด้อค่ะเด้อ สูตรมั่วๆของสาวหน้ามนเองเนาะค่ะเนาะ อืม พาเฮ็ดพาเฮ็ด เออ พาเฮ็ดพาทำแล้ว นี่เด้อจ้ะเมนูเฮา แกงอ่อมซี่โครงหมูเด้อค่ะ ไอทวนๆควันห่วยๆกันเลยทีเดียวนะคะ เฮ็ดแล้วเรียบร้อย นี่ ตักพร้อมเสิร์ฟเด้นี่ ผู้ใดมักเผ็ดหลายก็ใส่บักพริกหลายๆจักหน่อยเนาะค่ะ แต่ว่าสะ อ่า ทางนี้ก็บ่ค่อยมักบักพริกเผ็ดปานใดเนี่ยค่ะ สูตรเร่งด่วนเด้อค่ะเด้อ สูตรเร่งด่วน <laughs> นี่เห็นบ่นี่ นี่นะเป็นตาแซ่บคือหยังนี่ เครื่องปรุงก็บ่มีอิหยังมากมายเด้อค่ะเด้อ ใส่ส่ำนั้นนะคะ ใส่ตามในสูตรในคลิปเนาะค่ะ นี่ค่ะ แล้วแล้วเด้นี่ แกงอ่อมซี่โครงหมู สูตรเร่งด่วนนะคะ สูตรเร่งด่วนนะคะ มาเด้อจ้าเด้อมากินนำกันบาดที่นี่ มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะที่เข้ามาติดตาม แล้วก็เข้ามารับชมนะคะ จั่งใดมื้อนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะเนาะ สวัสดีค่ะ